สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 29 เดือนกรกฎาคมปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:26 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ มองแนวโน้มทิศทางราคาทองคำประจำวันที่ 29 เดือนกรกฎาคมปี 2563 จากทองคำราคาทองสปอตฟื้นตัวกลับขึ้นบริเวณ 1,957 ดอลลาร์ในเช้านี้ หลังเมื่อวานระหว่างวันถูกเทขายทำกำไร ราคาร่วงลงใกล้ระดับ 1,910 ดอลลาร์ โดยปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำล่าสุดจากข้อมูลเศรษฐกิจที่ถดถอยของสหรัฐ และความไม่แน่นอนแผนกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหม่ ทองไทยเปิดตลาด ทองพุ่งเหนือระดับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากทองคำราคามองแนวโน้มทิศทางราคาทองคำประจำวันที่ 29 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 29 เดือนกรกฎาคมปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:26 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,900 บาท ขายออก 29,050 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,425 บาท ขายออก 29,550 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 29 เดือนกรกฎาคมปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:26 น.ราคาของครั้งที่ 1 ก็ปรับบวกขึ้นไป 250 บาทด้วยกัน แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าวันนี้จะมีการประกาศราคาออกมากี่ครั้งนะคะ จะเหมือนเมื่อวานไหมนะคะ ที่ตลอดทั้งวันราคาค่อนข้างที่จะผันผวนมากนะคะ แม่ออมสินก็จะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และก็จะสรุปรวมให้เห็นนะคะ ว่าตลอดทั้งวันเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน สำหรับคลิปที่จะเป็นคลิปต่อไปจากนี้นะคะ ก็จะเป็นราคาทองครึ่งสลึง ราคาทอง2สลึง ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ